ผมกำลังจะไปเที่ยวงานพลุที่พัทยาครับ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอาวิธีที่ผมเนี่ยจะไปเที่ยวงานพลุพัทยาแบบฟรีๆมาให้เพื่อนๆดูครับบายกันนะฮะ อื้อหือผมเนี่ยแอบเบิ้ลเพิ่มเงินมาเล็กน้อยนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องหาค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าที่พัก ค่าอาหาร รวมไปถึงค่าเรือที่ผมจะออกไปดูพลุที่กลางทะเลด้วยครับ ซึ่งงานพลุในปีนี้เนี่ยมันจัดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ครับ และตัวผมเนี่ยก็ได้เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายก่อนนะครับว่าผมเนี่ยใช้อะไรไปบ้าง และผมจะต้องหางบเท่าไหร่เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้เที่ยวทริปนั้นเนี่ยแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจะตีไว้คร่าวๆนะครับ โดยผมจะตีไว้เป็นค่าน้ำมันนะครับ เดินทางจากกรุงเทพไปถึงพัทยาเนี่ยขาไปและขากลับนะครับรวมกัน สองพัน บาท คือเติมขาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เติมขากลับอีก หนึ่งพัน บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนที่สองนะครับนั่นก็คือค่าที่พักครับผมเนี่ยพักอยู่ที่โรงแรมดีเลยนะครับอย่างดีในวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเทศกาลด้วยครับซึ่งคืนแรกนะครับค่าที่พักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับและก็คืนที่สองเนี่ยค่าที่พักอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรวมเป็นจำนวนเงินตรงนี้เนี่ยผมจะตีกลมๆไว้ที่ สี่พัน บาทแล้วกันนะครับส่วนค่าใช้จ่ายที่ผมคิดว่าแพงที่สุดในทริปนี้นะครับนั่นก็คือค่าอาหารและเครื่องดื่มนะฮะผมตีรวมๆไว้คือผมใช้จ่ายไปเกือบ แปดพัน บาทเลยนะครับต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่า แปดพัน บาทตรงนี้เนี่ยคือผมใช้ของผมคนเดียวนะฮะส่วนมันไปแพงอะไรก็ไปไปคิดกันเอาเองแล้วกันเพื่อนๆและส่วนสุดท้ายนะครับก็คือค่าใช้จ่ายที่ผมขึ้นเรือไปดูพลุกลางทะเลนะครับซึ่งในส่วนเรือชมพลุกลางทะเลเนี่ยผมจองผ่านหน้าเว็บไซต์ของชิลไปไหนนะครับเพราะว่ามันมีเรือให้ผมเลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเรือที่ผมเลือกนะครับผมเลือกเป็นเรือไม้ตัวนี้นะครับเรือไม้ลำนี้เนี่ยจะออกไปจอดกลางทะเลเลยนะส่วนค่าใช้จ่ายนะครับมันเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งคนนะฮะอันนี้เนี่ยผมก็จะคิดเป็นประมาณสัก สองพัน บาทแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็มีการซื้ออาหารและเครื่องดื่มบนเรือด้วยนะครับงบประมาณโดยบวกลบก็ประมาณสัก สองพัน บาทนั่นเอง รวมๆแล้วเนี่ยผมเสียเงินกับทริปในครั้งนี้เนี่ยไปประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับซึ่งต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนว่าราคาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นราคาคร่าวๆเท่านั้นนะฮะจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีบวกลบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากไปซึ่งถ้าเกิดผมหาเงินให้ได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าทริปนี้นะครับผมเนี่ยเที่ยวฟรีนั่นเองซึ่งเช่นเคยครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาเทรด Binary Option ครับซึ่งเป็นวิธีที่ผมใช้หาเงินไปเที่ยวบ่อยที่สุดแล้วนะครับในช่วงนี้นะและแพลตฟอร์มที่ผมจะเอามาใช้เทรดในรอบนี้ก็คือ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบัญชี iq option ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยผมจะทิ้งลิงก์สมัครของผมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยากจะได้สัญญาณการเทรดแบบหนึ่งนาทีนะครับไปใช้แบบฟรีๆเนี่ยใช้ที่ แปด เอ็กซ์ Trade ก็จะได้เปรียบกว่านะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสายโบนัสนะครับจะไปเทรดที่ iqoption ผมก็มีโปรโมชั่นโค้ดเงินฝากให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเมื่อเรากดเข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถใส่อีเมลแล้วก็ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดเปิดบัญชีตรงนี้ได้เลยหลังจากเปิดบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปถูกต้องครับแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการ verify หรือยืนยันตัวตนของบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาที่ตรงหน้านี้นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่า มันจะมีเงินสีเขียวและสีส้มนะครับซึ่งสีส้มเนี่ยจะเป็นเงิน demo ครับและทุกคนสามารถเอาเงิน demo ตรงนี้เนี่ยไปใช้เทรดจริงก่อนได้นะครับเงินทดลองตรงนี้สามารถเติมได้เรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอเลยครับและก็ให้ทุกคนครับไปที่คำว่าประเภทของกราฟเลือกไปที่คำว่าแท่งเทียนตรงนี้นะครับหลังจากนั้นครับทำการปรับช่วงเวลาครับให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเทรดกันที่แท่งเทียนหนึ่งนาทีครับพอเราเปลี่ยนมาเป็นแท่งเทียนหนึ่งนาทีเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแท่งเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนาทีครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงว่าผมเนี่ยทำยังไงครับโอเคแล้วครับและเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้มีการชักชวนให้เพื่อนๆไปลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงคลิปวิดีโอที่ผมแชร์จุดเข้าทำกำไรเพื่อศึกษาได้เรียนรู้เท่านั้นซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเทรดนะครับเพื่อนๆควรจะรู้ไว้ก่อนว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับโดยเทคนิคที่ผมใช้ในรอบนี้เนี่ยคือเจ้าตัวเส้น ดี พี โอ ยี่สิบ กับเจ้าตัวเส้น Bollinger Band นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยสอนเพื่อนๆไปในไลฟ์เยอะมากๆแล้วนะฮะแต่ยังไม่เคยทำเป็นคลิปเต็มๆให้เพื่อนๆดูสักทีเพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยก็ทักไปถามผมในกลุ่มแล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนไปที่หมวดหมู่ของคำว่า Popular อย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า ดี พี โอ นะครับตรงนี้นี่ก็คือเส้น ดี พี โอ ที่เราจะใช้ในรอบนี้นั่นเองโดยค่ามาตรฐานเนี่ยผมจะไม่ปรับอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมจะใช้เป็นค่านี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกด apply นะครับหรือสมัครใช้งานนะครับถ้าเกิดของใครเป็นภาษาไทยคุณจะได้เส้น ดี พี โอ ยี่สิบ ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะครับตัวต่อมานะครับไปที่มุมซ้ายล่างคำว่า indicator เหมือนเดิมนะครับเราจะไปที่คำว่า popular นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลื่อนไปที่คำว่า Bollinger Band นะฮะค่า Bollinger Band ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับค่า price เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นจาก สิบสี่ นะครับให้เป็น ยี่สิบ เหตุผลที่เลือกเปลี่ยนจาก สิบสี่ เป็น ยี่สิบ เนื่องจากว่า ดี พี โอ ที่เราใช้คือ ดี พี โอ ยี่สิบ นะครับเราจะต้องตั้งค่ากราฟเนี่ยให้มันสอดคล้องกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนสีให้มันดูง่ายเล็กน้อยนะส่วนใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับตรงนี้ผมจะใช้ด้านบนเป็นสีขาวด้านล่างเป็นสีขาวครับส่วนเส้นกลางผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วก็จะเพิ่มความหนาให้เส้นเล็กน้อยครับเพื่อให้มันดูง่ายมากที่สุดนะครับแล้วก็กด apply ได้เลยนะครับคราวนี้ครับเราก็พร้อมที่จะเข้าเทรดกันแล้วนะครับผมจะอธิบายก่อนว่า indicator แต่ละตัวเนี่ยมันดูยังไงอย่างแรกครับเจ้าตัว Bollinger Band เนี่ยเวลาที่แท่งเทียนนะครับมีการทะลุ Bollinger Band ออกไปด้านนอกแท่งเทียนเนี่ยจะพยายามวิ่งกลับเข้าไปหาเส้นสีเหลืองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาเป็นไอเดียคร่าวๆเวลาที่แท่งเทียนทะลุ Bollinger Band นะครับเราสามารถเปิดออเดอร์ในฝั่งตรงกันข้ามเพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยถีบกลับไปหาเส้นเหลืองนั่นเองเรามาดูที่เส้น ดี พี โอ กันบ้างครับเส้น ดี พี โอ เนี่ยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะเอา Graphic Tool แล้วก็เป็นเส้นแนวนอนตรงนี้เนี่ยเอามาวางไว้ที่เส้นศูนย์ก่อนนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ได้แบบศูนย์เป๊ะๆนะ เพราะว่ามือผมก็คงไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะ ใครที่เซียนแล้วนะครับเขาก็จะไม่วางกันหรอก แต่ผมมองว่าหลักการในการดูเส้น ดี พี โอ เนี่ย เวลาที่กราฟมีการทะลุลงมาด้านล่างใต้เส้นศูนย์และเกิดการงอขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะรอให้มีแท่งเทียนสีเดียวกันกับทิศทางที่มันจะงอขึ้นไปเนี่ยหนึ่งแท่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะ follow ไปในทิศทางนั้นๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขในการเปิด order buy เนาะ เป็นสีเขียวแล้วหนึ่งแท่งนะฮะ พร้อมกับเส้น ดี พี โอ ที่มีการงอขึ้นแล้วใต้เส้นศูนย์นะครับ เราก็จะ follow buy ไปในแท่งถัดไปครับ แบบนี้ก็จะมีโอกาสทำกำไรได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในแนวโน้มในฝั่งขาลงก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็คือสลับกลับด้านนะฮะ และถ้าเกิดกราฟไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ก็สามารถเล่นทบเงินได้สามไม้นั่นเอง นี่คือเงื่อนไขการเปิด order sell นะครับ และถ้าเกิดยิ่งเพื่อนๆเนี่ยเห็นแนวรับหรือแนวต้านอยู่ในโซนข้างๆก่อนที่เราจะเปิดออเดอร์ได้ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งมีโอกาสทำให้เราเนี่ยสามารถทำกำไรกับมันได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แน่นอนครับนี่คือออเดอร์ที่หนึ่งครับผมเปิด buy ขึ้นมาก่อนเลย สิ่งที่ผมเห็นคือแท่งเทียนเนี่ยครับได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band เส้นล่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็เกิดเป็น พี เอ การกลับตัวแบบนี้เรียกว่าแท่งกลืนกินด้วยนะฮะ เส้น ดี พี โอ เนี่ยได้มีการงอขึ้นชัดเจนนะครับ จริงๆเนี่ยเราชนะไปตั้งแต่แท่งก่อนหน้าแล้วนะ แต่ผมเนี่ยแอบใช้ประสบการณ์เล็กน้อยนะครับ กราฟเนี่ยยังมีการวิ่งไปไม่ถึงเส้นสีเหลืองด้านบนนี้นะฮะ ซึ่งมันแปลว่ามีโอกาสครับที่แท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยจะยังวิ่งกลับไปหาเส้นสีเหลืองนะครับ ผมเลยเปิดออเดอร์ buy ขึ้นมาก่อนนะฮะ และถ้าเกิดสมมติมันพลาดจริงๆ ผมก็จะมีการเล่นทบเงินนะครับ เพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับไปหาเส้นกลางของ Bollinger Band ตามเงื่อนไขการเทรดใน Bollinger Band นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าเซตนี้จะเป็นยังไง เริ่มจากการทบเงินก่อนเลย <laughs> ไปครับเพื่อนๆ โอเค ยังไง โอเคครับ เรียบร้อยฮะ สวยงามครับ ออเดอร์แรกเราบวกมาอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีก สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะฮะ ถ้าเกิดเราหัก สี่พัน แรกออกไปเนี่ย ในเซตแรกเนี่ยผมมีกำไรรวมๆอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเปิดงานได้ดี โอเคครับ ออเดอร์นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม buy กันนะฮะ อื้อหือ คือผมเนี่ยเลือกที่จะเปิดออเดอร์ buy มาก่อนนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยได้มีการเข้าเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ buy แล้วนะครับ เส้น ดี พี โอ ยี่สิบ เนี่ยมีการหักหัวขึ้นโดยที่ไปยังไม่ถึงเส้นศูนย์นะครับ แท่งเทียนยังวิ่งไปไม่ถึงเส้นกลางของ Bollinger Band พร้อมกับแท่งนี้เนี่ยได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band เส้นล่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บวกกับตรงนี้ครับมีแท่งเขียวนะครับเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เหตุผลที่กล้าเข้ากลางแท่งนะครับ เนื่องจากว่าโซนโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ค่อนข้างชัดเจน ราคาเนี่ยมันมาแตะโซนแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งผมมองมาจากไกลๆนะฮะ จากแนวต้านเก่าจะกลายเป็นแนวรับใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวรับแนวนี้เนี่ยมีโอกาสจะวิ่งขึ้นไปหาเส้นกลางของ Bollinger Band นะครับ และออเดอร์นี้ครับบวกมาอยู่ที่ สามพันหกร้อย กับอีก สิบสอง บาทนะครับ ทำให้ตอนนี้ครับผมมีกำไรรวมอยู่ประมาณสัก หกพัน กับอีก แปดร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห อุ้ยโอเคทุกคน มาผม sell เลยนะ แท่งหน้านะ อ่ะโอเค sell มาครับ อ่าเส้น ดี พี โอ ยี่สิบ ครับ เกิดการหักหัวลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จริงๆ หักหัวลงตั้งแต่แท่งแดงแท่งนี้แล้วนะครับ มีการทะลุ Bollinger Band เส้นบนนะครับ มีแท่งเทียนสีแดงหนึ่งแท่ง ข้างๆนี้เนี่ยมีเส้นแนวต้านนะครับอยู่แถวๆนี้ ซึ่งถ้าเกิดผมเนี่ยมีการเล่นแบบทบเงินสามไม้เนี่ยมันไม่ต้องกลัวอะไรครับ ถ้าเกิดกราฟเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์จริงๆ ก็ยังสามารถทบเงินต่อมาได้นั่นเองนะครับ เส้น ดี พี โอ เนี่ยมันได้มีการหักหัวลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้ามันได้ในแท่งนี้เลยผมจะดีใจมาก มา โอเคเขียวแล้วนะ อุ้ยโอ้ยทุกคนผมกดเบิ้ลไปนะฮะออเดอร์นี้นะ ผมใส่ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะ จริงๆผมต้องกดแค่ สอง ครั้งนะครับทุกคนนะ แต่ผมเนี่ยกดเบิ้ลไปเป็น สาม ครั้งนะฮะอ้าวก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันจะแม่นจริงอะไรจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมจะต้องกลับไปนั่งเริ่มต้นใหม่ โอ้โห เสียงดังฟังชัดครับออเดอร์นี้ฮะบวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อยหกสิบห้า บาทครับ ขาดอีกแค่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก็จะเท่ากับว่าในทริปนี้เนี่ยผมได้เที่ยวฟรีแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ โอเคนะครับ ในออเดอร์สุดท้ายครับ ผมก็จะมาอยู่ที่คู่เงินคู่เงินเดิมนะครับ นั่นก็คือ อี ยู นะ แนวต้านครับ ผมตีเส้นเอาไว้แล้วครับ เส้น ดี พี โอ ก็ยังคงหักหัวลงนะฮะ และก็แท่งเทียนยังไปไม่ถึงเส้นเหลืองครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้เนี่ยเราก็แอบใช้ความรู้ที่เรามีนะฮะ แล้วก็ follow ตามมันไปฮะ ออเดอร์นี้เนี่ยผมลืมบอกครับว่าผมเนี่ยแอบเบิ้ลเพิ่มเงินมาเล็กน้อยนะครับ ใส่ไปที่ ห้าพัน บาท เพราะว่ามันอาจจะมีค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ ถ้าเกิดออเดอร์นี้ผมชนะแล้วเนี่ยผมก็จะถอนเงินเลยแล้วกันนะครับ สองและหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนนะ ตอนนี้ครับก็ถือว่าตรงตามเป้าหมายนะครับ ผมทำกำไรได้จริงๆนะครับ จากเทคนิคนี้ นี่คือประวัติทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมเนี่ยมีกำไรมานะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมเริ่มเทรดออเดอร์แรกนะครับ ตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะครับ แล้วก็มาจบตอนสองทุ่มสองนาทีนะครับ ใช้เวลาไปไม่ถึง สิบ นาทีเลยนะครับ ในการเทรดในรอบนี้นะ และผมมีกำไรรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะฮะ มีกำไรเนี่ยเกินเป้าหมายมาประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าเป็นค่าถอนแล้วกัน บางออเดอร์ที่ผมเข้าเทรดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามเทคนิคเป๊ะๆนะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยก็พอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันเอาแนวคิดในการเข้าเทรดกับเจ้าตัว indicator ต่างๆเนี่ยมาลองวิเคราะห์นะครับ บวกกับประสบการณ์ในการเข้าเทรดแล้วก็เทรดตามตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่แม่นยังไม่ชัวร์เนี่ยอยากจะเข้ามาเรียนรู้ไม่พอนะครับ ผมยังมีกลุ่มของผมนะครับ และก็ห้อง Discord ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันกับผมได้นะครับ หรือต่อยอดนะครับไปเรียนรู้กันต่อในห้องเทคนิคลับ แล้วมันจะไม่ได้มีแค่ผมแล้วครับ มันจะมีโค้ชท่านอื่นๆเนี่ยพาเพื่อนๆเข้าเทรดต่อตามตารางนี้เลยนะครับ เจ็ด วันต่อสัปดาห์เนี่ยมีไลฟ์ทุกวันเลย สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนั่นเอง ปิดท้ายไปกับบรรยากาศที่ผมไปเที่ยวงานพลุพัทยาแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่อยู่รับชมรับฟังจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ